มันก็อย่างนี้แหละตลาดไทย
เนาะ
ครับ
บ้านเฮาต้องปรับปรุงเด้ผมว่า
แม่นใช่
เนาะ ปรับปรุงแก้ไข นี่ลูกค้า ทางบ้านเฮามาก็ไปทางลาวเบิดเงินก็ไหลไปทางลาวเบิดบัดนี้
แม่น
เงินบาทเฮา
เอาเงินไปเขาเจ้าเบิด
เปิด
แม่น
นี่เปิดให้ประเทศลาวเจริญ
ถูกต้องครับ
ครับ
ผมรีวิวนี่ก็มีส่วนเลยเฮ็ดให้ประเทศลาวเจริญ
ตลาดไทยก็เพราะซ้ำนี่ครับ
แม่น
เฮ็ดจังได๋
เบิ่งบ้านเฮาติล่ะ
แต่ว่าผมคือฮอดพรศักดิ์
นอลบขี้ตมบ่นอนั่น ขี้ตมหลาย ครับพี่น้องทาง ฝั่งลาวครับ กำลังเมื่อละ ได้หยังละเมื่อครับนั่น
อันนี้
โอ้บักลำไยที่นอน
ลงสิงกับปันผู้บาน
กำลังเมื่อบาทแล้วครับ ได้ผลไม้ลากไม้กลับบ้านแล้ว ทางพูดเห็นหน้าแล้วล่ะบ่ครับ โอ้ ผู้แล้วผู้ย่างบางคนก็แล้วแล้วบางคนก็ย่างอยู่ครับ แต่ทางบ้านเฮาเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับเพิ่นพากันเมื่อ บรรยากาศ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวครับ มื้อนี้ช่องตาอูก็เงียบเหงาฝั่งไทยก็เงียบเหงามื้อนี้ บรรยากาศช่องตาอูฝั่งตลาดฝั่งไทยครับ เงียบเหงา มีวินอยู่4คันครับ พากันนั่งตบยุงอยู่มีลูกค้า <laughs> สวัสดีครับพ่อใหญ่
ครับ
เงียบเนาะมื้อนี้เนาะ
เงียบเหงาแห้ง
เงียบเหงาแห้ง
เงียบเหงาเงียบเหงา
ฝั่งลาวมันเพมาเลยเนาะ เศรษฐกิจบ่ดีสถานทางก็ขาดน้ำเนาะ นี่ครับพี่น้อง พ่อค้าแม่ขายหลายก็ลูกค้ามื้อนี้
ทางเดียวบ่แม่
โอ้ขายดีนะครับไก่สิเบิดล่ะ
ครับเราจะขาแข็งเนาะมันเป็นขายดีดอกจ้า
ขายดี
ขายดี
ขายดีแห้ง <laughs> สิเมื่อแล้วบ่พ่อสิเมื่อแล้ว
ลงไปลง
สิลงไปลงพุ่น โอ้ ครับไปพุ่นน่าสิหลายกว่าเนาะ
โอ้ปลาหัวหน้าเอ้ย
จะมาขายถือตัวละ
นี่ครับ
โอ้ปลา
ขายโลแพงมัน
บ่เข้าใจ
หาผู้ที่ย่างบ่มีเลยนี่
บ่มีเลยบ่มีคนเลย
เฮ้ยจะลงไปย่างหาแก้มเรานี่
เนาะ นี่ครับบรรยากาศฝั่งไทยเฮาครับ เงียบ เนาะ พ่อใหญ่เรากำลังมัดอูนอนเว้นล่ะ นอนเว้นท่าแล้ว
มีส่วนใหญ่คือเก่า
<laughs>
อยากเบิดไปนำ หาผู้ซื้อก็บ่ค่อยมี
บ่มีบ่พ่อช่วงนี้เงียบ
เขาดำไฮ่ดำนาแน่
ทางก็ขาดเนาะ ทางบ่ดี น้ำเข้ามายากเนาะ หน้าฝนเนาะ
เออ ทางก็มายากแน่ บูน้ำบูในมาว่าซั่น ทางก็ได้
<laughs>
อีแจ๊กๆ หามเอาว่าซั่น
ครับ
อยากมา
แต่ว่าเบียร์ไทยเฮามันแพงนะ อดเงินมาซื้อเบียร์ลาวยังบ่มีทุน
<laughs> เบียร์ลาวยังมีคนซื้อบ่ มันเศรษฐกิจมันแย่แฮงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ขายหยังก็ฝืด มาทางนี้ต่อครับ ปกติคนเต็มๆ อยู่ครับพี่น้อง หน้าฝน แต่ว่าฝั่งลาว ลูกค้าก็ โอ้ หลายกว่าไทยหลายเท่าครับ เฮาต้องมาพิจารณากันว่าต้องมีมาตรการ แม่นฝั่งลาวเพิ่นขายดี บ้านเฮาบ่ได้ขายเลย มันก็บ่แม่นครับ บ้านเฮาต้องพัฒนาหลายกว่านี้ เพราะฉะนั้น ฝั่งลาวขายดีก็หมายความว่าเงินไทยก็ไหลไปทางฝั่งลาวทั้งนั้นครับ ช่วงที่ขายได้ดีก็หลายล้านบาท เพราะฉะนั้นแล้ว ฝั่งไทยเฮาต้องพัฒนาให้เท่าเทียมเพิ่น บรรยากาศเงียบเหงา <laughs>
มันก็อย่างนี้แหละตลาดไทย
เนาะ
ครับ
บ้านเฮาต้องปรับปรุงเด้ผมว่า
แม่น
เนาะ ปรับปรุงแก้ไข นี่ลูกค้าทางบ้านเฮามาก็ไปทางลาวเบิด เงินก็ไหลไปทางลาวเบิดบัดนี้
แม่น
เงินบาทเฮา
เอาเงินไปเขาเจ้าเบิด
เปิด
แม่น
นี่เปิดให้ประเทศลาวเจริญ
ถูกต้องครับ
ครับ
ผมรีวิวนี่ก็มีส่วนเลยเฮ็ดให้ประเทศลาวเจริญ
ตลาดไทยก็เพราะส่ำนี้ครับ
แม่น
เฮ็ดจั่งใด
เบิ่งบ้านเฮาติล่ะ
โอ้ แต่ว่าผมคึดฮอดพรศักดิ์
เนาะ พ่อใหญ่พรศักดิ์ โอ้
เพิ่นว่า
เขาคึดฮอดเพลงเรา
เพลงสุดท้ายที่คนแต่งอันอำลาพ่อใหญ่พรศักดิ์ก็ม่วนเด้เนาะ
ครับ
เพลงสุดท้ายที่ไผก็ร้องนั่นนะ
แล้วลำนี่มันถืกคิงไป
เนาะ กับประเทศลาวกับวันไซ วันไซ สมสุขเนาะ
แล้วร้องเพลงไหนจัง
นั่น โอ้ เสียงแบบ บุณฑริก บัวขาวครับ
บุณฑริก บัวขาว
เฟซบุ๊ก ยูทูบก็มีครับ
ว่าอันอ้ายผู้ลุงข่อยน่ะ อันมากันนะนะ มันไปว่าเบิ่งเมืองลาว เพิ่นว่ามันก็เว้ากันโสกันเนาะ คนมันอ้วนน่ะนะ ไปเบิ่งไทยเมืองลาว พวกลาว พวกไทยนั่งก็ซอกแซง พวกลาวยังอยู่
เนาะ
ออก
รายการอะไรวะยายที่เจ้าบอก
ว่าสิแม่นผู้ไปหาไปข่อยอยู่ตลาด
เจ้าเล่าให้ฟัง
ข่อยเห็นผู้เดียวนะย่างอยู่นำมัน
ถ่ายเฮาไปถ่ายคลิปถ่ายรูปทั้งหมดกับพ่อนายลาวกับ
เขาคุยกันอยู่
ตุกติ๊กอีก
เมื่อนั้นเพิ่นบอกไป ไปหยังหันแต่มีคนแต่งตัวก่อนอยากถ่ายคลิป
บ่
ลบออกได้เจ้าอย่ามาถ่ายได้บ่เป็นบ้านเจ้าได้หนิ
บ่
ว่าบ่มันเอาไทยอยู่ประเทศไทยอยู่เด้
บ่นั่นล่ะทางยางลงล่างหั่นล่ะอันเด็กหน่อยบ้านโนนหุงมันพากันถ่าย
โอ้เด็กน้อยทางลาวว่าให้ติครับ
พวกนายลาวคนนั้นน่ะ เจ้านายลาวนั่งอยู่ในป้อม
โอ้ย
ลบออกได้บ่เป็นบ้านเจ้าได้พอสิมาถ่ายนี่มันว่า
เนาะ ผมก็ถือหลายเทื่อเดะ
แต่ว่าเพิ่นขึ้นมาไทยอยู่ไทยมีอยู่
บัดมาไทยนี่
สบาย
สบาย
สบายมาก
ไปบ้านเขานี่ตุกติ
อายุ
อันใดพอเป็นความจริงเราก็เว้าไปโลดเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับผม มันก็ดีไปอย่างหนึ่งก็หรอก นี่เป็น
ซื้อของมาหลาย
ครับ
เพิ่นก็เก็บนั่นเก็บนี่หลายอย่างเนาะ
ไปเนี่ยมึงเนี่ย
บ้านเรา นั่นบ่ไทยนั่นบ่ เออแม่นอยู่ บางคนกำลังมาครับแต่ก็ส่วนน้อย น้อยน้อยแฮง น้อลบขี้ตมบ่น้อนั่น ขี้ตมหลาย อันนี้กำลังสิกลับครับ ได้หยังล่ะเมื่อครับ
ได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่าง ฝั่งลาวเงียบอยู่บ่ตอนนี้ตลาดฝั่งพุ่น
หลายคนหลายนะ
โอ้คนหลาย
หลายคน
เนาะ นี่ครับ ส่วนมากสิเป็นที่นอนหมอนมุ้งขายดีครับ ได้หยังเมื่อแล้วครับนั่น
โอ้ได้แต่บักอื้อมาสู
โอ้ ทางครับติดลานจอดรถติดตลาดฝั่งไทยเฮา ตอนนี้ ประเทศทางใหม่ครับเอาหินคุกมาถมบดอัดครับ เฮ็ดได้ประมาณ 3-4 มื้อแล้วครับ โอ้พี่น้องเห็นบ่ ต้นบักอึ โอ้งาม งามแห้ง ปรับทางใหม่แมคโครมาโจกออกปรับทางให้มันกว้างขึ้น อนาคตอาจสิลาดยางก็ได้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง มาตลาดทางลาว มีแต่คนไทยมา บ้านเฮา เป็นหยังคือบ่มีคน เฮาต้องมา พิจารณาปรับปรุงแก้ไขทางบ้านเฮาแล้วครับ คู่มื้อนี้รีวิว ช่องโตนี่ ซ้ำรีวิวให้ ประเทศลาวเลยครับเขาได้เฮาบ่มีหยังได้หยังเลย เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาต้องมาปรับปรุงทางบ้านเฮา มันเงียบแฮง มื้อนี้เจ้เพิ่มเลาก็บ่มาครับมื้อนี้ ปกติเลาสิมา นี่แหละครับอยู่ใต้ร่มไม้นี่ล่ะร้องเพลงอยู่นี่